สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูสิพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของแม่ครัวปู่40เนาะค่ะในงวดวันที่ 16 กันยายนพศ 2565เนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปนำกันเนาะค่ะว่าแม่ครัวจะเน้นจะฟันให้เป็นโตใดเนาะค่ะในโค้งสุดท้ายนี้เนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาละอีหลีบ่เนี่ย
ค่ะ
เอาแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ของแท้ละค่ะบาดนี้
แล้วจู่โจมแต่ว่าย่าเวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะ
เฮ็ดอีหยังกินคะแม่
กำลังตำบักแตง
โอ้ คุณแม่กำลังตำหมักแตง
ค่ะ
ใส่เพลเนาะค่ะแม่
แม่
อืม
สวัสดีค่ะแม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อมาจังคุยกับ
โอ้
แม่ครัวเพิ่นครับให้เพิ่นนี่ครับผม
ให้เพิ่นตำหมักแตงใส่เพลก่อนเนาะค่ะ
ตำหมักแตงกันครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
<laughs>
กัน
โอ้ตำแตงเนาะค่ะ มีตำแตง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง FC เอ้ย
นี่ครับ
ค่ะ
มากินตำบักแตงเด้อ
อ่า
ผัดเห็ดเนาะค่ะ
นี่ครับ FC แฟนคลับเด้อครับอยากเดินทางมาแม่สินครับ
แม่
มาวัดมาเปิดดวงน้ำปูเอาแม่สินครับบอกซื้อวัด
ค่ะ
FC แฟนคลับเพิ่นนะครับผม
อันวัดค้อนสวรรค์ค่ะบ้านศรีสุขห้วยโมง
วัด ครับวัดคอนสวรรค์บ้านศรีสุขห้วยโมงด้วยครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ อยากเขาวัด
คันมาถามวัดปู่40บ่ฮู้จักดอก
ครับแม่สิน
ค่ะ เขามาส้มมาชิมฝีมือของแม่ครัวได้เนาะค่ะ
อ่า ครับมาหาแม่ครัวได้ครับ
เอ้ย
<laughs> สิมีแม่ครัวสองแม่ครัวนี่เนาะค่ะ ที่เฮ็ดอาหารเนาะค่ะ
สองแม่ครัวกำพร้าอยู่นี่ล่ะ
FC สองแม่ครัวก็มา
ค่ะ <laughs> มีแต่คนสวยๆ ค่ะ
เอ้ย
ครับท่านผู้ชมครับ FC ก็ถามกันเขามาหลายเนาะครับเนาะว่าวัดปู40อยู่ไสวัดคอนสวรรค์เด้อครับพี่น้อง
แม่น
ครับบ้านศรีสุขห้วยโมงครับผม
ตำบลท่าศิลา
ตำบลท่าศิลา
อำเภอสองดาว
อำเภอสองดาว
จังหวัดสกลนคร
ครับ เขามากราบนมัสการปูครับเขามาเปิดดวงน้ำปูใดเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องหรือเขามานะครับมาหาแม่ครัวครับนะครับ
อันปลาเหี่ยวที่นี่
หาแม่ครัวมาชิมอาหารฝีมือแม่ครัวหรือ
มาชิมอาหารได้เนาะค่ะ
ครับ
<laughs>
อ่า
ค่ะ
นะครับอยากมาคุยนี่ครับ
อยาก
สอง
มาเบิ่งแม่ครัวสวยๆก็มาได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าแม่ครัวก็โสดเนาะค่ะเนาะ
อ่า
เย้ย
เอาแม่โสดอยู่บ่
ค่ะ
เปิดเรื่องมาเปิดเรื่องมาอย่าเอาเด้อสัน FC
เอาใส่ใส่หน้านี่ใส่ถ้วยเนาะ
ไว้
แล้วผู้นี้โสดบ่ค่ะคุณแม่
โสดหลายปีแล้ว
คุณแม่ โสดบ่ค่ะ
โสดมา 30 ปีแล้ว
โสดจนเก่า
โดดจุดเก่า
โสดจนเก่าแต่ว่ามีแต่ผู้งามๆเนาะค่ะเนาะแม่ครัวโสดจนเก่าผู้หนึ่งเพิ่นว่า
อ่า
อันนี้โสดป้ายแดงเนาะค่ะนี่เนาะ
เอ้ย ถอยใหม่ๆ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ออกไปขาวแล้ว
ถอยใหม่ๆ
ค่ะ เอาจังถ้าฟังตัวเลขนำกันเนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชม
เฮ็ดให้ปู่ทำออก
ไม่สิน
ก็ฝันแต่มื้อพู้นล่ะ
มาจากใจ
ฝันตะเมือผุนบ่ครับ
แม่นก็บ่ทันฝันจักเที่ยอยู่
ครับผม
ฝันว่าจังไดคะแม่
ว้ายก็ฝันว่าได้ปลาตัวบักใหญ่นั่นล่ะ
โอ
อู้
้
อืม
ฝันได้ว่าได้
อืม
ปลายังแม่
ปลาตัวใหญ่
ปลานิล
ปลานิ่น
ปลานิ่น
ก็ฝันแต่มื้อ
ปลามีเกียรตินี่มันจะเป็นเจ็ดบ่แม่
อืม
ฝันว่าได้ปลานิลใหญ่ติแม่
แม่น
อันนี้นี่ก็มีปลานิลดินี่
ได้จักโตแม่
โอ้
ตอนไปตึกแหนั่นได้สองตัว
ค่ะ
พอห้าวแหขึ้นมาพันเอาออกแหน่ถ้วยเปล่านี่
อาหารว่าง
อันว่างบ่
ค่ะ
เอาไงขึ้นมาแล้ว
สิบ่แม่นปลานิลสองตัวนี่บ่แม่ที่นอนอยู่ในจานนี่บ่
อืม มันนั่น ถ้าสมมุติว่าเราลงคลิปไปมันเป็น02กับ62มื้อลงคลิปไปก็ฝันดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันเพี้ยนมันสิมา72บ่
อ่า โอ
อืม
นี่
้
เขาจัดผักบ่
72กับ60นี่มันสิมาได้บ่
ครับ
ซั้นเดะ
อืม
เพราะว่ามันติดศูนย์กับของแม่นบ่
ครับ
02นี่คือเราจับไปใส่แล้ว
อืม ครับ
บาดถ้าว่า เราเป็นหยังคือเล่นเลขบ่เบิดถ้าเป็นได้ก็มันก็เป็น60กับ72จั่งซี้นะ
อ่า 60กับ72
แม่น
อืม ครับ
เว้าแรงเอ้าคือเว้าแรงเพิ่นเฮ็ดอันหกประมาณนี้ล่ะเนาะบ่าว
บ่ผมอะไรอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาชุด
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเพิ่นจะเอาชุดก่อนให้เบิ่งก่อนค่ะ
แม่น
ฝันได้ปลานิ่นสองตัวแม่
แม่น
ปลาใหญ่
ปลานิลใหญ่
ปลานิ่มใหญ่ปลานิ่มใหญ่
ปลานิลใหญ่
เอา
ค่ะ
ให้แม่เพิ่นเตรียมก่อนบ่จังสัมภาษณ์
ถิ่มเนาะ
ครับ
เลขใดก็เลขสาม
อืม
อืม
โอ้ค่ะ
เลขสามมันก็บ่เป็นตาถิ่มเดะแต่ว่าจักเราสิไปใส่ตัวใดคือแต่ว่ามันมักสองแรงกว่าสามนี่ล่ะ
ครับ อืมครับผม
ค่ะ อืม
ปล่อยตองวดกะ0262เนาะตามความฝันที่ว่าฝันได้ปลานิ่มใหญ่สองตัว
แม่น แม่น
ครับผม
อืม แต่อยากเพิ่มตัวเลขให้เนาะค่ะ
เอา อ่า ให้แม่เพิ่น อ่านี่ครับ เรียบร้อยก่อนเนาะจังคุยกันเนาะแม่สินเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมเอาท่านผู้ชมจังคุยกับแม่เพิ่นครับให้แม่เพิ่นเตรียมอันนี้ก่อนครับผม
เตรียมเพลงก่อนเนาะค่ะ
ครับ
สิจังมัก
06กับ72
แม่น
ครับ
คันแม่นสินสิซื้อเพิ่มก็คือ06กับ72
อืม 06กับ72
แม่น
อืมครับท่านผู้ชม
อืม
คันแม่น
เอา
เป็นเลขฝันเนาะแม่สินเนาะ
สินสิ แม่น
เอาแม่คือเขียน 62
ค่ะ
ไอ้นี่คือที่
72สมมุติอันนี้เราซื้อไปแต่ทีแรกแล้ว
ครับ
ค่ะ
บัดนี้คันมันซื้อเพิ่มก็คือมี06กับ72
06
แม่น
72
แม่น
ครับเพิ่มสองคู่เนาะไม่สิเนาะ
แม่นก็อย่าปาสามเด้อพี่น้อง
ครับอืม
ห่าเที่ยมันมาคือเมื่อกี้เรามักแต่สองเรามักแต่อันนั้นหลายเรา
อืม
สามกับสี่
แม่นเรามักแต่สี่เมื่อกี้นี่เนาะ
ครับ
มันละบ่ได้มันละมาสามบัดนี้
อืม ครับ
คันผู้ใดมีตัวติดก็เอาไปติดสามแหน่
อ่ะ
ค่ะ
นี่ครับของแม่ครัวปู่40นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
แม่น
ที่แม่สินปล่อยตองวดครับแม่สินว่าวิ่ง2กับ3
เลขวิ่งเนี่ยบ่หลุดดอก
ครับผม
แต่ว่าเรายามเวลาเราจับคู่นี่แม่ครัวอาจจะจับบ่ถูก
อืม อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
แม่นบ่
ค่ะ
อืม
ส่วนมากเราจะจับบ่ถูกเพราะว่าเราก็บ่รู้จักว่าตัวมันสิออกเป็นตัวใดเนาะ
ค่ะ
ครับ
อือ
อืม
เพราะว่าเราเป็นบ่ได้เป็นผู้หมุน เราเป็นผู้ท่าฟังว่าเราซื้อแล้วเราท่าฟังออกบ่ออกบัดเราก็เลยบ่รู้
<laughs> ครับ
ว่าแม่ครัวสิจับถูกรึผิด
ค่ะ
อ่า
จั่งซี้นะ
อืมค่ะ
เอา
แม่น
หลักตัวนี้เน้นที่แรก0262เนาะ
แม่น
ครับแล้วเพิ่ม06กับ 72
ก็สิเน้นตัวเก่าหั้นล่ะเพราะว่าแม่ครัวมักตัวนี้แรง
มักตัวนี้แห้ง0 02
แม่นจนว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้ว
ลอตเตอรี่ได้หลายใบแล้ว
ค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้
ซื้อ02บ่กลับเลยเดะ
02ได้ลอตเตอรี่
แม่นบ่กลับ
โอ้ครับคุณผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นอาจจะเป็น03รึ06เราก็บ่รู้แต่ว่าก็ซื้อไว้อยู่ส่วนนี้มันน้อย
อ่า ถ้า
ค่ะ
มักติด3ก็คือ
03
03
36 แม่น63 ไปจั่งซั้น
63 อืมอืม
ก็จับไปใส่ตัวซุมนี้ล่ะ
อ่ะนี่แม่สินว่าครับ
แม่น
วิ่ง2กับ3ถ้าชอบหลัก3ก็คือ03 63
แม่น
73
แม่น
แม่นว่าแม่สิน
แม่น ถ้าเราให้ไปหลายก็สิว่าหลายโตแม่นบ่แต่ว่าใน
ครับอืม
ค่ะ
ใจของแม่ครัวนี่คือมักชุดนี้
อ่าชุดนี้
แม่นบางทีอาจจะมาออกชุดนี้เป็นได้แม่นบ่ล่ะ
เอา ครับ อื
ค่ะ
ให้ FC เพิ่นจับเอาเอง
ม ครับผม
แต่ว่าถ้ามักแห้งคือ02
แต่ว่า แม่นค่ะ
อืม
ค่ะ
เลขวิ่งนี่คือบ่หลุดแล้วล่ะ2กับ
ค่ะ
อ่า
3นี่มันต้องมา
2กับ 3นะครับเนาะ
เพราะว่ามันก็เข้าทุกงวดเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราจับคู่บ่ได้เฉยๆ
อืม ครับผม
แม่ครัวนี่จักเป็นหยังจั่งจับคู่บ่ได้แต่กี้คือยังจับแม่นแท้หือบ่าวเฒ่าแต่ผัดมีความรักนี่ล่ะมันบ่แม่น
อ่า
อ๋อ
แม่ว่าอยู่
อืม
เว้าเล่นกันเด้อค่ะเด้อ
อ่า อ่าครับ
ค่ะ
บอโนหัวมวนนะครับเนาะกับ
แม่นค่ะ
ค่ะ
FC ก็ถามมาหลายบอกไม่ควรนะเด้อให้คนโสดน่ะดีแล้วนั่น
<laughs> แม่ครัวก็อยากโสดไปจั่งซี้ล่ะ
เอา ครับผมเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับกามาให้แม่ครัวเพิ่นย้ำให้
แม่นค่ะ
ความฝันก็ยังฝันคือเก่าว่าได้ปลานิ่นใหญ่สองตัว
แม่น
ครับผมอืม
แต่สิเป็นตัวใดเราก็บ่รู้เนาะแต่ฝันดีอยู่เนาะ
ครับ บ่เปลี่ยนแม่ครัวเพิ่นบ่เปลี่ยนมีแต่ฟันธงให้
แม่น
เนาะแม่สิน
แม่นคันแม่ครัวก็แม่ครัวมัก02คือเก่าหั้นล่ะแต่ก็ซื้อซุมนี้อยู่
อ่า 02 คือเก่า อ่าเอา
อั่นจัก63 73ซี้ก็ซื้ออยู่แต่ว่าก็บ่ซื้อเท่าตัวนี้จั่งซี้นะ
อ่า ครับผมอืมก็คือนะครับ
ค่ะ
ยังเน้นที่ตัวเก่าครับ02นี่ครับ
แม่น
เหมาลอต
ห่าเที่ยออก03 ก็ได้เนาะ
เอ้าลอตเตอรี่ได้จักใบ02นี่
มันสิบ่10กว่าอยู่บ่
10 กว่าใบโอ
แม่น้
เหมา
อืม
ระหว่าง
ลอตเตอรี่ตัวเดียว
02แม่น
02นี่ครับ
20นี่บ่เอาเดะ
อืม
ค่ะ
เอาแต่ 02เลย
บ่กลับ แม่น
เน้นหนักเลยแม่นบ่แม่
แม่น
ค่ะ
ถ้าชอบนะครับแม่ครัวเพิ่นมา
ค่ะ
03ก็ได้เด้อเพราะว่าเพิ่นวิ่ง2กับ3
แม่น
03 63 73ครับผม
แม่น
อ่าเอานี่ครับ
มีเป็นได้คือเพิ่มแค่คันแม่นซื้อได้ก็มีส่ำซุมจับใส่3เนาะ
ครับผม
ค่ะ
แม่น
เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมนี่ครับ โค้งสุดท้ายนะครับ
โอ้โชคๆมั่นๆเด้อ FC พี่น้อง
<laughs> อ่าครับผม
ค่ะ
เออให้รวยๆปังๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อให้
อ่า
ค่ะ
ถูกนำกันให้ได้มาทำบุญนำกันเบิดซุผู้ซุคน
อ่า ครับ
ค่ะแม่
อ่า
อ่าโอเคค่ะ
เอาไหม ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่
ค่ะ แคปหน้าจออีกรอบนึงเนาะค่ะแนวทางของแม่ครัวปู่40เนาะค่ะในงวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2565 เนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะแม่สินก็ยังเน้นที่โตเก่าอยู่เนาะค่ะ 02 62เนาะค่ะเน้นที่ 02 แต่ว่าแม่มีโตเพิ่มให้คือ 06 กับ 72เนาะค่ะแม่ว่าแม่ฝันดีเนาะฝันว่าได้ปลานิ่น2โตเนาะค่ะแม่ตีใส่ 72เนาะค่ะค่ะแต่ว่าแม่เน้นที่ 02 คือเก่าวิ่ง 2 กับ 3เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ